สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปงาน FTI EXPO 2025 ที่จัดขึ้นที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เป็นงานแสดงนวัตกรรมเทคโนโลยีและโซลูชันอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ซึ่งจัดขึ้นโดยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย เพื่อรวบรวมผู้ประกอบการและผู้เชี่ยวชาญจากหลากหลายอุตสาหกรรมทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ ซึ่งภายในงานนะคะ มีกิจกรรมและโซนที่น่าสนใจมาจัดแสดงถึง 7 โซนด้วยกันเลยค่ะ โซนแรกนะคะ Innovation Showcase เป็นโซนที่นำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมสำหรับภาคอุตสาหกรรมไทย โซนที่ 2 นะคะ BCG and Climate Change นำเสนอแนวคิดไอเดียเพื่อต่อยอดในการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนค่ะ โซนที่ 3 Future Trend นำเสนอแนวโน้มการพัฒนาอุตสาหกรรมแห่งอนาคต โซนที่ 4 Startup Pitching รับฟังไอเดียและแลกเปลี่ยนมุมมองทางธุรกิจกับเหล่าสตาร์ทอัพ โซนที่ 5 Business Matching จับคู่เจรจาธุรกิจ เพื่อขยายโอกาสทางการตลาดทั้งในและต่างประเทศ โซนที่ 6 Award มอบรางวัลให้แก่ผู้ประกอบการที่ผลิตสินค้าได้รับการรับรองจาก Made in Thailand รวมทั้งรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย และโซนที่ 7 โซนสุดท้ายค่ะ FTI Outlet จำหน่ายสินค้าคุณภาพจากโรงงานสมาชิกสภาอุตสาหกรรมทั่วประเทศในราคาพิเศษ และสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของ FTI EXPO นะคะ ทางงานเนี่ยได้มีการจัดงานภายใต้แนวคิด 4GO ซึ่ง 4 สิ่งนี้สามารถนำมาเชื่อมโยงต่อยอดในด้านธุรกิจบริการได้ อย่างเช่น Go Digital and AI การให้เทคโนโลยีและ AI เข้ามามีบทบาท เพื่อเป็นตัวช่วยเพื่อยกระดับการให้บริการ Go Innovation การสร้างนวัตกรรมเพื่อความแตกต่าง และสร้างมูลค่าให้กับธุรกิจ Go Green การเข้าสู่โลกแห่งความยั่งยืน พลังงานสีเขียวเป็นสิ่งที่ทั่วโลกตระหนักถึงความสำคัญ ซึ่งในด้านธุรกิจบริการนะคะ ก็อาจจะส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ และ Go Global แสวงหาขยายธุรกิจเพื่อรองรับลูกค้าจากหลาย ๆ ประเทศ ซึ่งแนวคิด 4GO นี้นะคะ สามารถเปลี่ยนอุตสาหกรรมของไทยได้จริง และทำให้ทั่วโลกเกิดการยอมรับค่ะ สิ่งที่ประทับใจมากที่สุดในงาน FTI EXPO 2025 นะคะ ก็คือบูธของหุ่นยนต์บาร์เทนเดอร์ที่สามารถชงเครื่องดื่มแบบแก้วต่อแก้ว ถือว่าเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ และก็เพิ่มความน่าสนใจให้กับธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มค่ะ และอีกสิ่งที่ประทับใจก็คือบรรยากาศของงานค่ะ ที่มีนวัตกรรมที่หลากหลาย สามารถนำไอเดียเนี่ยไปต่อยอดได้ค่ะ